วันนี้เจ๊หมูขอเสนอเมนูผัดหมี่ซั่วหม่าล่าหมูกรอบจ้า เมนูผัดหมี่ซั่วเนี่ยถือเป็นเมนูมงคลที่นิยมทานกันในวันตรุษจีนเลยนะจ๊ะ เพราะว่าเส้นยาวๆของเส้นหมี่ซั่วหมายถึงความยืนยาว เขาถึงเรียกอีกชื่อว่าบะหมี่อายุยืน กินแล้วอายุยืนยาวเป็นสิริมงคลนั่นเองจ้ะ แต่ระดับเจ๊หมูจะมาผัดหมี่ซั่วจืดๆไม่ได้ปะ เลยขอเพิ่มพริกหม่าล่าและพริกแห้งทอดลงไปหน่อย ใส่หมูกรอบเคี้ยวเต็มคำลงไปด้วย อร่อยแซ่บมาก ไม่รอช้าเราไปเริ่มจดสูตรกันเลย ขั้นตอนแรกลวกเส้นกันก่อน ตั้งหม้อรอให้น้ำร้อนสักหน่อย จากนั้นใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย เมื่อน้ำเริ่มเดือดใส่เส้นหมี่ซั่วลงไปเลยจ้ะ ต้มไปตามเวลาข้างซองเลยนะคะ ระหว่างต้มก็กระจายเส้นไปมาเบาๆ เพื่อให้สุกง่ายขึ้นนั่นเองจ้ะ เมื่อครบเวลาต้มแล้วนำไปพักไว้ก่อน ขั้นตอนการผัด ใส่น้ำมันลงในกระทะ เมื่อน้ำมันร้อนสักหน่อยใส่พริกแห้ง คั่วไปมาเพื่อให้พริกแห้งหอมกรอบเลยนะจ๊ะ จากนั้นคีบขึ้นมาพักไว้ก่อน เจ๊หมูจะเก็บไว้โรยตอนสุดท้ายนั่นเองจ้ะ ใส่กระเทียมสับลงในน้ำมันที่เหลือได้เลย ผัดเล็กน้อยให้กระเทียมเหลืองหอม ใส่พริกหม่าล่าลงไป ผัดให้พริกหม่าล่าละลายดี จากนั้นใส่ผักต่างๆ กะหล่ำปีจ้ะ แครอท ข้าวโพดอ่อน ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม น้ำตาล น้ำปลา ผัดส่วนผสมให้เข้ากันได้เลย เมื่อเข้ากันดีแล้วใส่เส้นหมี่ซั่วลงไป ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันนะจ๊ะ ใส่หมูกรอบ โรยต้นหอม พริกทอด ผัดส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง ขั้นตอนนี้ผัดให้เข้ากันดีก็พอจ้ะ ไม่ต้องผัดนานเดี๋ยวเส้นหมี่ซั่วของเราจะนิ่มเกินไป เมื่อเข้ากันดีแล้วก็ไปจัดเสิร์ฟกันได้เลย พร้อมทานจ้าสำหรับเมนูมงคลไว้ทานในเทศกาลตรุษจีน ผัดหมี่ซั่วหม่าล่าหมูกรอบ รสชาติจัดจ้านเผ็ดร้อน ขอให้เป็นปีที่ดี เฮงๆ รวยๆ ชีวิตเผ็ดร้อนมีสีสันและยืนยาวเหมือนเมนูนี้เลยนะจ๊ะลูกเพจทุกคน ทำตามเจ๊หมูได้เลยค่ะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจ๊อบยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ